ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการสุขและสวยนะครับ รายการที่เราต้องการให้คุณผู้ชมที่ดูเรานั้นเนี่ยมีความสุขตลอดไปและสวยได้นาน
นั่นสิครับ แฟนรายการเราถามมาครับอาจารย์ ทำไมตั้งชื่อว่าสุขและสวย
ก็คือความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครๆก็ต้องการ
อยากได้อยากมีอือฮึ
ใช่เขาอยากสุขแน่นอน
ครับ
แต่นี้บางคนเนี่ยนะคะเขาชอบปล่อยเนื้อปล่อยตัวเมื่ออายุมากพี่ก็เลยต้องเตือนใจว่าอย่าปล่อยตัวนะ
อ๋ออ่าฮะ อือฮึเรื่องบุคลิกภาพอ่าฮะ
ดูแลตัวเองกันสักหน่อยหนึ่ง นะ ต้องลองคิดดูนะผู้ชายบางคนเนี่ย
ครับ
ที่เขาชอบมีอีหนูตอนแก่เนี่ย นะคะ
<laughs> ไม่ต้องตอนแก่อาจารย์ มีทุกวัยอะฮะ
ไม่นี่พูดถึงบางคนเนี่ยนะฮะ
<laughs> อ่า
คือหลายคนเวลาเขาเลือกคู่เนี่ย
ครับ
ผู้หญิงอาจจะเลือกที่ความมั่นคง
ความรักความมั่นคงอืม
อ่าแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะเลือกอย่างอื่นยังไงก็ตามความสวยเป็นองค์ประกอบ
อ๋อ คือผู้ชายเนี่ยดูแต่ภายนอก
ก็จะดูภายในด้วยแต่ความสวยเนี่ยหนีไม่พ้น
อืม
คือผู้หญิงเนี่ยทนได้กับผู้ชายหน้าตาไม่ดีถ้ามีปัจจัยอื่น
อ่าฮะ เช่น
เช่นนิสัยดีไม่สูบบุหรี่เอาใจเก่งดูแลดีมีความมั่นคง
อ่า เงินหนา
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
ก็ทนได้
อ่าฮะ
แต่ผู้ชายเนี่ยบางทีดูความดีแล้วดูอะไรแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ชายอดไม่ได้ที่จะให้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
อืม ครับ
ก็คือสวยไหม
แล้วชอบอ้างนะอาจารย์ ก็แม่ของลูกไม่ต้องสวย <laughs> ก็เลยไปหาสิ่งสวยๆงามๆข้างนอกซึ่งมันไม่ถูกต้องนะ
อ่าเพราะฉะนั้น เมื่อเขาเอาความสวยเป็นปัจจัยตั้งแต่แรกที่เขาเลือกเรา
อืมอืม
ดังนั้นเราดูแลตัวเราให้สวยตลอดไปจะไม่ดีหรือ
เออ ใช่มีทั้งความสุข
ใช่ไหม
แล้วก็มีทั้งความสวยที่หลายๆคนปรารถนาอยากจะมี
คือมันจะดีสักแค่ไหนกับการที่ผู้ชาย เอาเมียออกไปนอกบ้านไปงานนู่นงานนี่แล้วก็มีคนชมว่าเฮ้ยเมียสวยว่ะ
ครับ เออ นะ ก็ยิ่งภูมิใจขึ้นไปอีกนะฮะ
อ่า หรือแม้ไม่มีคนมาชม
อืม
ก็เดินควงด้วยความมั่นใจใช่ไหม
ครับอืม
อ่า
เพราะว่า เพราะฉะนั้นรายการของเราก็เลยอยากจะให้ทั้งมีความสุขด้วย แล้วก็มีความสวยด้วย
อ่า
มีความดีด้วยก็สวยด้วยได้
คือพี่อยากจะเตือนคนบางกลุ่มไม่ถึงขนาดต่อว่าต่อขานแต่อยากเตือนนะครับ
ครับ
คนที่ใช้คำว่ารูปธรรมนามธรรมเรื่องภายนอกปลงมันซะเถอะเนี่ย
เออ
อย่าไปคิดอย่างนั้น
<laughs>
เราปรงนะแต่คู่สมรสเราเขาไม่ปรงนะ
ครับ คนรอบข้างไม่ปลงนะ
เออ
คนที่เห็นเราเขาไม่ปลงนะ
อ่า
อ่า
เราปรงแต่คนเห็นเราไม่ปรงโดยเฉพาะยิ่งเอาพูดง่ายๆเมียที่ปรงแล้วผัวไม่ปรงเนี่ยอันตราย
<laughs> เตียงหัก
เอออันตราย
อืม
ในเมื่อผัวเขายังไม่ปลงเขายังอยากจะเดินกับคนสวยอยู่
ครับ อ่า
แล้วเราไปปลงว่ากับผัวก็มีแล้วลูกก็มีแล้วอายุก็มากแล้วกูปลงแล้วโว้ย
โอ้โห กับผู้ชายนี่วัยไม่เกี่ยวเลยนะอาจารย์
นั่นไงเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าดูแลตัวเอง
ไม่เกี่ยงเลยนะ อืม ครับ
นะคะให้สวยตลอดไปอย่างน้อยที่สุดดูกระจกก็สบายใจอ่ะต้น
เออเออเออใช่ไม่ตกใจใช่ไหม
ใช่ไหม อ่า
เห็นหน้าตัวเองไม่ตกใจ
เดี๋ยวยังมีคนเขาบอกหนังผีมึงไม่ต้องไปดูส่องกระจกดูเองก็แล้วกัน
อ่ะแต่บางคนเนี่ยสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะทำให้มันดูดีไปทำไม เพราะว่าร่างกายยังไม่แข็งแรงเลย แต่วันนี้พวกเขาเหล่านั้นเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดแล้ว เพราะอะไรไปฟังกันดูครับ อ๋อมีมีมีข้อมูลมาบอกว่าเมื่อปีห้าเจ็ดลื่นหกล้ม
เอ่อเลื่อนหกล้มแล้วตูดนี่ไปเอ่อกระแทกกับพื้น
กระแทกกับพื้น
ครับผม
แล้วได้ไปหาหมอไหมฮะ
หาหมอมาแล้วก็หมอก็บอกว่าเออไม่เป็นไรแล้วหายดีแล้วเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไร
เอ็กซเรย์ไม่มีอะไรผิดปกติ
ที่ฮะครับผม
แต่ยังเจ็บ
ยังเจ็บอยู่ครับผม
เจ็บตรงไหนยังไงฮะ
ช่วงช่วงหลังเนี่ยนะครับผม
เป็นกล้ามเนื้อหลัง
กล้ามเนื้อหลังครับผม
ไปจนถึงตรงไหนฮะ
ตรงลงมาที่หัวเข่าสองข้างหัวเข่าด้วย
โหลงมาถึงหัวเข่าด้วย
ครับผมมันมันตึงไปหมดเลยครับผม
แต่เอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรครับผม
ตรวจอย่างละเอียดแล้วไม่มีอะไรเลย
ครับผมลูกสาวพาไปหาหมอมาอะไรมาเรียบร้อยก็ไม่มีอะไร
ไม่แตกไม่ร้าว
ไม่แตกไม่ร้าวครับผม
แล้วยังไงฮะ
เอ่อหลังจากนั้นแล้วก็เอ่อพอดีเอ่อแฟนของลูกชายเนี่ยเขาแนะนำมาให้ทานไอ้ทานอาหารเสริมเนี่ยครับผม
ผมผมถามนิดนึง นั่นคือเมื่อปีห้าเจ็ดที่ล้ม
ครับผมครับผม
แต่ก็ยังเจ็บมาตลอดเหรอฮะ
เจ็บมาตลอด
เอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรเลย
ครับไม่มีอะไรเลยครับผม
กินยา
กินยา
คุณหมอให้ยามากิน
ครับผม
ทานอยู่นานไหมครับ
ทานอยู่ก็ไปหาหมอที่อยู่สองรอบก็ประมาณร่วมๆเดือนหนึ่งครับผม
เดือนกว่าไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นครับผม
แต่หมอวินิจฉัยไม่เจอเหรอตรวจไม่เจอเหรอฮะ
ไม่เจอครับไม่เจอไม่เจอครับผม
ปวดปวดเอว
ปวดเอวมากเวลาลุกขึ้นยืนเนี่ยเหมือนกับว่าจะนอนอยู่เนี่ยเวลาลุกขึ้นยืนเนี่ยต้องต้องหาอะไรเกาะแล้ว
ต้องดึงต้องล้างเอ่อ
เกาะแล้วดึงครับ ลงบันไดบ้านก็เหมือนกันครับเวลานั่นเสร็จลงบันไดบ้านเนี่ยต้องเอามือทะเกาะเราแล้วค่อยเดี่ยวลง
เอาวะ ลองดู
ครับ
สูตรสีชมพู
ใช่ครับผม
อ่าสองเม็ดเช้า
ก็ลองทานดูอยู่สองเช้าเย็น
เช้าเย็น
ครับสองเม็ดเช้าสองเย็นสอง
แล้วทานอยู่กี่ครั้งกี่วัน
เอ่ อทานอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะจะรู้ว่าหลังนี้เริ่มดีขึ้นแล้วก็เลยทุกวันนี้ก็ทานมาตลอดระยะเวลาสองเดือนแล้วครับผมทานมาตลอดเลย
เดินไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับตอนนี้เดินในโรงงานนี่หัวโรงงานท้ายโรงงานนี่สบายเลยครับ
หลับสนิท
หลับสบายครับ
ไม่ลุกขึ้นมาเจ็บ
โอ้เมื่อก่อนนี้โทษทีนะฮะเวลานอนทีเนี่ยต้องบิดขากระแทกเพื่อสลัดขา
อืม
เวลาปวดต้องรีบขึ้นมานั่งทุบ
ทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
ทานอยู่ครับผมทานอยู่
แสดงว่ายังมีอาการเจ็บอยู่
เช้าสอง เออไม่ไม่มีฮะแต่ว่าก็ทานอยู่ต่อเนื่อง
ตอนนี้ ตอนนี้เปลี่ยน
สีชมพูเหรอฮะ
ครับผม
เปลี่ยน
อ่าทางงานอาจารย์พิเชษต้องเอก
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้แล้วครับถ้าไม่ถ้าไม่เจ็บนะฮะ
อ๋อ
<laughs> อ่า
เปลี่ยนเป็นสีเขียวแค่วันละสองเม็ดพอละครับ
อ๋อครับผม
จะได้หนุ่มร้อยปีนะฮะ
อ๋อ
น่า <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ชาวลิตครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร สาม ตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคิน หก และ อินเทอร์ลูคิน สิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า สอง แคปซูล ก่อนนอน สอง แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร สาม ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช ห้า ชนิด คือมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง บัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
เรื่องของภูมิแพ้เป็นมานานแค่ไหนรุนแรงแค่ไหนครับ
เป็นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ในเรื่องของภูมิแพ้เป็นมานานมากนะคะ
แพ้อะไรยังไงครับ
คือแพ้ในเรื่องของฝุ่นละออง เกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็น จากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะ พอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ย พอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะ คันตาแล้วก็บวม อย่างน้อยสามวันถึงสี่วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะ ตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอก็จะให้ยามาทา
ค่ะ ทานยา วันหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะ มันจะบวมอย่างนั้นประมาณสามวัน
และอาการของปลายประสาทอักเสบ
จากที่มือมันใช้งานมากๆเนี่ยค่ะ มันก็อักเสบ คุณหมอก็บอกว่าปลายประสาทอักเสบ ชาแล้วก็มันมันกำแล้วมันไม่มิดค่ะ คุณหมอแนะนำว่าผ่าตัดเถอะ
ฮะ
ให้ผ่าตัดนะคะ ทีนี้เราบอกว่าโอ้มือเราสองข้างนี่ถ้าเราผ่าผ่าตัดแล้วเสร็จแล้วแย่เลยทำงานไม่ได้แน่
คือมันมันอักเสบทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างค่ะ
แล้วถ้าผ่าก็ต้องผ่าสองข้างเหรอ
ทั้งสองข้างแล้วเราจะทำยังไง มือเราต้องใช้ อาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านท่านอาจารย์ก็ออกมาพูด
ครับ
แล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการ ก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เราโทรไปเลยค่ะ
โทรมาเลย ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อนสิ่งแรกที่เห็นคือระบบปลายประสาท
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังบิมต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะ ก็วันละสองแคปซูล
อืม ครับ
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ย เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะ ก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลาย แคปซูลของเรานะฮะ สามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T Regulator โดยเพิ่มถึง สอง เท่าในเวลาเพียง สิบห้า วัน หากใช้วันละ สี่ แคปซูลทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติ อาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ วิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะฮะในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากเป็นมากกว่านั้น อาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลย สรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละ มันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วย กรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ
ถ้าท่านอยากมีความสุขด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี ท่านต้องเชื่อในมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพร่างกาย คือการทำให้ภูมิคุ้มกันอยู่ในสภาพสมดุล ถ้าท่านฟังเราแล้วยังไม่เข้าใจโทรมาเลย ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์
ตามสโลแกนของเราเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นมีทั้งความสุขและความสวย อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราครับ bim หนึ่งร้อย ดอท คอม นั่นเองครับ
สุขภาพดียังไม่พอค่ะ ต้องสวยค่ะ
อืม
และเรื่องสวยเนี่ยไปดูวิทยานี้จากโกเชฟครับ แล้วเราสองคนลาก่อนแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Gold Shape Member Club ชมรมคนหุ่นสวย ผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเอง และต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่ คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิม ความกังวลนี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพ เช่น ไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกิน และเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพ ด้วยหลักคิดนี้ คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรา จึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซิเนีย แล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศ ช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับ ได้ผ่านการทดสอบใน สาม สถาบันทางการแพทย์ของไทย ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง ล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอน แล้วมีการนำเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกระดับโลกแล้วก็งานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เวียนนาด้วย นอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับ การลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีไขมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากนะครับส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปให้เห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเรามักจะกังวลที่สุด สามารถลดไปถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สอง เดือน ส่วนที่สะโพกก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้ เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นนะลดไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลา แปด สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีความภาคภูมิใจในผลิตภัณฑ์นี้นะครับเพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันเนี่ย คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลข้างเคียงหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ใน กฎในเกณฑ์นะเราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะ เข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทำงานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆ อยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ำก็กินเป็นชนิดน้ำอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวก็ทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมามีหุ่นสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเพรียวทั้งแผ่นดิน